วิตามินบีรวมมีประโยชน์อย่างไรบ้าง และใครควรทานบ้าง วิตามินบีรวม หรือ B complex วิตามินเป็นวิตามินบีบำรุงร่างกายและระบบประสาท ซึ่งประกอบด้วยวิตามินบีหลากหลายชนิด แต่เนื่องจากวิตามินบีรวมเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ และเราสามารถหาได้จากการรับประทานอาหารในชีวิตประจำวันแต่ในบางครั้งปัจจัยบางประการอาจหมายความว่าร่างกายของคุณต้องการวิตามินบีมากขึ้นได้แก่อายุ ความตั้งครรภ์ การเลือกอาหาร สภาวะทางการแพทย์พันธุกรรม ยา และการดื่มแอลกอฮอล์ดังนั้นจึงทำให้คนในปัจจุบันนิยมรับประทานวิตามินบีรวมในรูปแบบอื่นเพื่อทดแทนสารอาหาร ในวิตามินบีรวม 1 เม็ดจะประกอบไปด้วยวิตามินบีตั้งแต่ 3 ชนิดขึ้นไป และอาจจะมีมากถึง 8 ชนิด ซึ่งวิตามินบีแต่ละชนิดก็ให้ประโยชน์ต่อร่างกายแตกต่างกันดังนี้ วิตามินบีรวมกับประโยชน์ต่างๆ วิตามิน B1 ช่วยให้หัวใจทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้อย่างเหมาะสม หากขาดวิตามิน B1 จะทำให้อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ ท้องผูก ชาตามมือและเท้า กล้ามเนื้ออ่อนแรง วิตามิน B2 ช่วยให้เซลล์เม็ดเลือดแดงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้ผิวพรรณแข็งแรง หากขาดวิตามิน B2 จะทำให้อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ เป็นโรคปากนกกระจอกเทศ ผิวหนังอักเสบ และตาแห้ง วิตามิน B3 มีหน้าที่สำคัญหลายประการในร่างกาย เช่นช่วยให้เซลล์สื่อสารกันได้อย่างเหมาะสม ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญอาหารให้เป็นพลังงาน ช่วยให้ร่างกายสร้างและซ่อมแซม DNA วิตามิน B5 มีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิตฮอร์โมนและคอเลสเตอรอล ช่วยให้ระบบประสาททำงานได้อย่างเหมาะสม ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิตามิน B6 มีส่วนร่วมในการเผาผลาญกรดอะมิโนส่งเสริมการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง และมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างสารสื่อประสาท วิตามิน B7 จำเป็นสำหรับการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตและไขมันควบคุมการแสดงออกของยีนช่วยให้เซลล์เจริญเติบโตและซ่อมแซมตัวเอง วิตามิน B9 จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของเซลล์มีส่วนร่วมในการเผาผลาญกรดอะมิโนมีส่วนร่วมในการสร้างเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาว มีส่วนร่วมในการแบ่งเซลล์ วิตามิน B12 จำเป็นสำหรับการทำงานของระบบประสาท มีส่วนร่วมในการสร้าง DNA มีส่วนร่วมในการสร้างเม็ดเลือดแดง ใครควรทานวิตามินบีรวม วิตามินบีพบได้ในอาหารหลายชนิด ดังนั้นคุณจึงไม่น่าจะเป็นความเสี่ยงที่จะขาดวิตามินบีหากคุณรับประทานอาหารอย่างครบถ้วนอย่างไรก็ตาม สถานการณ์บางอย่างอาจเพิ่มความต้องการวิตามินบี ทำให้จำเป็นต้องรับประทานอาหารเสริมได้แก่ผู้ที่รับประทานอาหารเจหรือมังสวิรัติผู้ที่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำผู้ที่สูบบุหรี่ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพบางอย่างเช่นโรคไตโรคเบาหวานหรือโรคลำไส้อักเสบผู้ที่ใช้ยาบางชนิดเช่นยาลดกรดยาปฏิชีวนะหรือยาเม็ดคุมกำเนิดเลี่ยงได้เลี่ยงอาหารดิบกึ่งสุกกึ่งดิบอันตรายมากกว่าที่คิดอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบและอาหารดิบนับเป็นเมนูอาหารที่ถูกปากใครหลายคนเนื่องจากมันมีเนื้อสัมผัสและรสชาติที่แตกต่างจากเมื่อปรุงสุกโดยสิ้นเชิงในกลุ่มคนที่ชื่นชอบอาหารประเภทนี้จะทราบกันดีว่ามีเนื้อสัตว์อะไรบ้างที่สามารถนำมาปรุงอาหารแล้วกินแบบดิบดิบหรือกึ่งสุกกึ่งดิบได้และถ้าให้ไปกินแบบสุกก็คงจะไม่มีใครกินเพราะมันไม่อร่อยตัวเขาด้วยเนื้อสัมผัสและรสชาติมันไม่ได้ดังนั้นแม้ว่าจะรู้ว่าอาหารดิบไม่ค่อยถูกสุขลักษณะแต่คนเหล่านี้ก็ยังเลือกที่จะกินแบบดิบมากกว่าแบบสุกเพราะมันให้ทั้งความสดและรสชาติที่อร่อยกว่าอย่างไรก็ตามอาหารดิบสามารถกินได้ก็จริงแต่มันก็มีโทษต่อสุขภาพร่างกายของเราได้เนื่องจากอาหารที่ไม่ผ่านความร้อนจะเต็มไปด้วยเชื้อโรคพยาธิหรือแม้แต่สารพิษปนเปื้อนต่างๆการกินอาหารดิบหรือกึ่งสุกกึ่งดิบอาจทำให้ร่างกายรับเอาเชื้อโรคทั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสมาจากของดิบโดยไม่รู้ตัวก็ให้เกิดโรคร่างกายผิดปกติและเลวร้ายได้ที่สุดคืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ทอนคิด360จึงจะพาไปหาความรู้ว่าการกินอาหารดิบนั้นอันตรายแค่ไหนและเรามีโอกาสจะเจ็บป่วยอย่างไรบ้างผลลัพธ์จากกินของดิบโรคซาโคซิติกเป็นโรคที่ทำให้เกิดกลุ่มเซลล์อักเสบที่อวัยวะต่างๆในร่างกายโดยจะมีลักษณะคล้ายเม็ดข้าวสารสามารถพบซีสต์ในกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อกล่องเสียงหรือกล้ามเนื้ออื่นๆโดยผู้ที่เป็นโรคนี้มักมีอาการปวดกล้ามเนื้ออ่อนเพลียมีอาการบวมใต้ผิวหนังข้ออักเสบและมีเม็ดโลหิตขาวอีโอซิโนฟิลสูงซึ่งปอดเป็นบริเวณที่อาจเกิดโรคซาโคซิติกได้มากสุดโดยอาจทำให้เกิดพังผืดในปอดจนผู้ป่วยหายใจลำบากและอาจมีอาการอื่นๆโรคแอนแทรกเป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียแบบเฉียบพลันที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียบาซิลลุสแอนแทรคิสพบได้3ชนิดคือเป็นแผลที่ปอดเป็นแผลที่ผิวหนังหรือเป็นแผลที่ทางเดินอาหารขึ้นอยู่กับช่องทางการติดเชื้อการกินอาหารดิบอาจทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารผู้ป่วยจะมีอาการอาเจียนเป็นเลือดถ่ายท้องอย่างรุนแรงโดยอาจพัฒนาไปถึงการติดเชื้อในกระแสเลือดและอาจรุนแรงมากจนถึงแก่ชีวิตได้ไข้สมองอักเสบหูดับเกิดจากเชื้อแบคทีเรียสเตรปโตคอคัสซูอิ ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่มีอยู่ในหมูทุกตัว เมื่อกินหมูดิบเข้าไปและเชื้อเข้าสู่ร่างกาย เชื้อจะขึ้นไปที่เยื่อหุ้มสมองและติดเชื้ออยู่บริเวณนั้นทำให้เกิดไข้สูงเพ้อสับสนในรายที่รักษาไม่ทันก็อาจถึงแก่ความตายส่วนในรายที่รักษาทันก็มักจะมีอาการหูหนวกถาวรตามมาจากการอักเสบของเส้นประสาทการได้ยิน เชื้อซาลโมเนลลาเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนมากับอาหารหรือน้ำจัดเป็นโรคระบบทางเดินอาหารส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการเป็นไข้ถ่ายเหลวอาเจียนอาการอาจปรากฏอยู่ได้นาน 8 7 2 ชั่วโมงทว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่สุขภาพแข็งแรงอาจมีอาการดีขึ้นเองภายใน 2-3 วันโดยไม่จำเป็นต้องรับการรักษาและผู้ป่วยบางรายอาจไม่มีอาการใดๆเกิดขึ้น เชื้อแคมไพโลแบคเตอร์ เชื้อแบคทีเรียอีกชนิดหนึ่งที่เป็นสาเหตุของโรคอาหารเป็นพิษและโรคลำไส้อักเสบร่างกายสามารถรับเชื้อจากการกินอาหารที่ไม่ผ่านการปรุงสุกหรือน้ำดื่มที่มีเชื้อโรคเชื้อปนเป็นเชื้อที่สามารถพบได้ในระบบทางเดินอาหารของสัตว์ที่เรานำมาบริโภค เช่นไก่ ไก่วัว หมู วัว และสัตว์อื่นๆ เมื่อรับเชื้อชนิดนี้เข้าไปแล้วทำให้มีอาการท้องเสีย คลื่นไส้ ปวดท้อง และมีไข้ ในผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการถ่ายเป็นเลือด เชื้ออีโคไลเป็นเชื้อแบคทีเรียอีกชนิดที่ทำให้เกิดโรคในระบบทางเดินอาหาร โดยโรคที่พบบ่อยในมนุษย์ ได้แก่ โรคติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะและโรคท้องเดินผู้ที่ได้รับเชื้อนี้ไปประมาณ 1-2 วันจะมีอาการปวดท้องเป็นตะคริวและมีอาการท้องร่วงบางครั้งอาจมีเลือดปนมาด้วยโดยอาการจะค่อยๆดีขึ้นแล้วหายเป็นปกติได้เองแต่ในรายที่มีอาการรุนแรงจะมีภาวะขาดน้ำหรือไตวายจึงควรรีบไปพบแพทย์ทันทีไวรัสโรคพิษสุนัขบ้าเนื้อสดที่นำมาปรุงอาหารหากมีสาเหตุการตายมาจากโรคพิษสุนัขบ้าอาจทำให้ผู้ที่สัมผัสเชื้อมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ไม่ว่าจะเป็นคนแล่เนื้อคนทำอาหารรวมถึงคนที่กินเนื้อดิบที่ทำจากเนื้อที่ติดเชื้อเข้าไปอาการรุนแรงมากคือเสียชีวิตโรคบรูเซลโลซิสเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคแท้งติดต่อในสัตว์เป็นโรคที่สำคัญในสัตว์เพราะทำให้สัตว์แท้งแบบไม่ทราบเหตุส่วนในคนเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนที่พบได้ไม่บ่อยนักหากไม่ได้ไปสัมผัสกับสารคัดหลั่งของสัตว์ที่ติดเชื้อหรือติดต่อทางการหายใจจากแหล่งโรคก็จะติดต่อโดยการกินดิบเวลาป่วยจะลำบากอาการจะเป็นไข้ที่หาเหตุไม่เจอมีไข้เรื้อรังเป็นหายหายเหงื่อออกหนาวสั่นปวดศีรษะปวดตามตัวปวดข้อน้ำหนักลด เป็นฝีในตับในม้าม และบางรายมีอาการทางประสาทร่วมด้วย กว่าจะหาเจอและรักษาได้ ก็อาจต้องนอนป่วยหลายเดือนพยาธิในอาหารดิบ แม้ว่าจะกินเข้าไปไม่มากแต่ก็อันตราย เนื่องจากพยาธิสามารถฟักตัวและเติบโตได้ดีในร่างกายมนุษย์ ซึ่งอาจทำให้เกิดความผิดปกติกับระบบร่างกายของเราได้ และในกรณีที่รุนแรงยิ่งกว่า คือพยาธิสามารถชอนไชออกมาจากอวัยวะในระบบทางเดินอาหารไปยังอวัยวะอื่นๆ ได้ เช่นตับ กล้ามเนื้อ ปอด และสมอง ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายถึงขั้นปอดอักเสบหรือสมองอักเสบได้ ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตในที่สุด ไม่ใช่แค่เนื้อสัตว์ที่ไม่ควรกินดิบ ผักบางชนิดก็ไม่ควรกินดิบ ไม่ใช่เพียงแต่เนื้อสัตว์เท่านั้นที่ไม่ควรกินดิบ เพราะแม้แต่ผักบางชนิดก็ไม่ควรกินดิบเช่นกันเนื่องจากในผักดิบบางชนิดมีสารพิษในตัวเอง หรืออาจมีการปนเปื้อนสะสมของสารเคมีต่างๆ ที่เป็นอันตรายส่งผลเสียต่อสุขภาพ ดังนั้นผักบางชนิดหากกินดิบอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย 1 จุดกะหล่ำปลีมีสารกอยโทเจนซึ่งเป็นสารขัดขวางไม่ให้ต่อมไทรอยด์จับกับไอโอดีนทำให้เกิดโรคคอหอยพอกอีกทั้งยังทำให้ต่อมไทรอยด์ทำงานต่ำ 2 จุด ถั่วงอกดิบมีแบคทีเรียอันตรายหลายชนิด มีสารฟอกขาวและมีไฟเตตสูง ไฟเตตจะเข้าไปจับกับแร่ธาตุบางชนิดที่อยู่ในอาหาร จะทำให้ร่างกายขาดแร่ธาตุได้ 3 จุด ถั่วฝักยาว มักสะสมสารกำจัดศัตรูพืชอีกทั้งยังมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่อนข้างสูงทำให้ท้องอืดซึ่งไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาการย่อยและผู้สูงอายุ 4 จุด หน่อไม้มีไซยาไนด์อยู่ในปริมาณที่มาก ซึ่งเป็นสารพิษต่อร่างกาย หากได้รับสารนี้เข้าไปในปริมาณมาก อาจทำให้เกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต 5 จุด ผักโขมมีกรดออกซาลิกสูง เป็นสารที่ขัดขวางการดูดซึมของแคลเซียมและธาตุเหล็ก 6 จุด มันฝรั่งเป็นพืชที่ไม่ควรกินดิบโดยเด็ดขาด เพราะในหัวมันฝรั่งดิบจะมีสารโซลานีนอยู่มาก ซึ่งเป็นสารพิษกลุ่มไกลโคแอลคาลอยด์ที่พืชสร้างมาเพื่อปกป้องตัวเองจากแมลงศัตรูพืชหากกินเข้าไปจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร 7 จุด มันสำปะหลังดิบมีไซยาไนด์ซึ่งเป็นสารพิษอยู่ในปริมาณสูง หากกินดิบจะเป็นอันตรายมาก 8 จุด มันเทศดิบมีสารไซยาไนด์และสารออกซาเลตซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งการดูดซึมของแคลเซียมและแร่ธาตุสำคัญหลายชนิด และอาจเพิ่มความเสี่ยงเกิดนิ่วในไต 9 จุด แครอทการกินแครอทดิบจะทำให้การดูดซึมเบต้าแคโรทีนซึ่งเป็นตัวช่วยต้านอนุมูลอิสระได้น้อยลง 10 จุด บรอกโคลีเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับกะหล่ำปลี ซึ่งมีสารกอยโตรเจนซึ่งเป็นสารที่ยับยั้งไม่ให้ร่างกายใช้ไอโอดีนได้อย่างเต็มที่การขาดไอโอดีนจะทำให้เป็นโรคคอหอยพอกอีกทั้งยังทำให้ต่อมไทรอยด์ทำงานต่ำ 11 จุดดอกกะหล่ำหรือกะหล่ำดอกเป็นพืชหัวชนิดเดียวกันกับบรอกโคลีมีน้ำตาลเดียวกันกับกะหล่ำปลีมีผลกระทบต่อผู้ที่ระบบย่อยอาหารมีปัญหาที่อาจทำให้เกิดอาการท้องอืดแน่นท้อง 12 จุดเห็ดต่างๆควรทำให้สุกก่อนกินเพราะเห็ดจะมีผนังเซลล์ที่ย่อยยากการนำไปทำให้สุกก่อนกินจะช่วยให้ผนังเซลล์นิ่มลงบางคนกินเห็ดดิบแล้วมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องอืดจึงควรทำให้สุกก่อน 4 อาหารกลิ่นตัวแรงที่ผู้ชายต้องเลี่ยงก่อนเสี่ยงดับเสน่ห์ให้ทำหนุ่มๆอาจไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนมีกลิ่นตัวแรงจนกระทั่งมีใครสักคนกล้ามาบอกคุณซึ่งแน่นอนว่ากลิ่นอันไม่พึงประสงค์นี้ไม่เพียงทำให้หมดเสน่ห์หมดความมั่นใจแต่ยังทำให้คนที่อยู่รอบข้างเสียบรรยากาศไม่อยากเข้าใกล้ไปด้วยต้นตอหลักที่พบได้บ่อยคืออาหารดังนั้นลองมาเช็คกันสักหน่อยดีกว่ากับ4อาหารต่อไปนี้ยิ่งกินยิ่งเป็นตัวสร้างกลิ่นตัวเหม็นบอกเลยว่าถ้าเป็นเมนูโปรดหนุ่มๆควรลดปริมาณหรือเลี่ยงให้ได้มากที่สุดก็ดีไม่น้อย 1 จุดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หนุ่มสายปาร์ตี้หรือสายดื่มอาจต้องชะงักสักหน่อยเพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นตัวการทำให้เกิดกลิ่นตัวที่รุนแรงได้ไม่ว่าจะเป็นไวน์หรือวิสกี้ราคาแพงก็ตามเนื่องจากแอลกอฮอล์จะมีการระเหยกรดที่ชื่อว่าแอซิเตตออกมาพร้อมกับเหงื่อเกิดเป็นกลิ่นตัวที่ใครก็ไม่อยากอยู่ใกล้ 2 จุดผักในตระกูลกะหล่ำหากคุณเป็นคนที่ชอบรับประทานผักในตระกูลนี้เป็นประจำหรือบ่อยมากๆบอกเลยว่าเป็นตัวการทำให้เกิดกลิ่นตัวที่หลายคนไม่รู้เนื่องจากในผักมีกำมะถันเมื่อรับประทานเข้าไปจะถูกกำจัดออกทางเหงื่อกลายเป็นกลิ่นตัวที่ใช้ได้เลยทีเดียว 3 จุดอาหารที่มีเครื่องเทศเยอะจัดอยู่ในกลุ่มอาหารรสจัดที่มีกลิ่นฉุนหนุ่มๆที่ชอบรับประทานอาหารจำพวกเครื่องเทศเผ็ดร้อนมีกระเทียมหอมแดงกุ้ยช่ายหรือผักสมุนไพรเผ็ดร้อนในอาหารจะมีสารประกอบที่ชื่อว่าวอฟสูงร่วมกับกำมะถันแน่นอนว่ากลิ่นจะออกมาจากปากและระเหยออกมาตามรูขุมขนจนน้ำหอมก็มิอาจต้านทานกลิ่นตัวของคุณได้ง่ายๆ 4 จุดเนื้อสัตว์ในส่วนเนื้อแดงส่วนของเนื้อแดงที่ถูกนำมาปรุงอาหารแม้จะสุกแล้วก็ตามทว่าในเนื้อส่วนนี้จะมีกำมะถันอยู่มากยิ่งเป็นเนื้อแดงแปรรูปกลายเป็นอาหารจำพวกแฮมและไส้กรอกด้วยแล้วจะทำให้กลิ่นชัดเจนตั้งแต่อุจจาระ และกลิ่นผายลมที่คล้ายก๊าซไข่เน่าเลยทีเดียว หากคุณเป็นคนที่ชอบรับประทานเนื้อสัตว์ แนะนำว่าเลี่ยงเนื้อแดงให้มาก หันมารับประทานปลาและอาหารทะเลเพิ่มขึ้นหรือเพิ่มผักและผลไม้ในมื้ออาหารเข้าไปให้มากกว่าเดิมก็ดีไม่น้อย ผู้ชายคนไหนที่ชอบกินอาหารที่กล่าวไปข้างต้นจนเรียกได้ว่าเป็นของโปรด อาจจะต้องหันมาปรับเปลี่ยนนิสัยการกินของตัวเองสักหน่อย หากห้ามไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ควรลดการกินให้น้อยลง หรือนานๆครั้ง เพื่อป้องกันปัญหากลิ่นตัวเหม็นรุนแรง จะได้เพิ่มความมั่นใจ ลดกลิ่นกายให้เป็นหนุ่มเนื้อหอม แบบที่ใครก็อยากเข้าใกล้อีกครั้ง